มรดกก็คือแหวนมั่นเคารพประเพณีตระกูล เพชรเหลืองก็คือแหวนแต่งงาน สะดวกใส่ตอนปกติ หวังว่าคุณจะชอบ สุขสันต์วันแต่งงานนะครับ
ไม่ใช่ว่านอนแล้วเหรอ
ใช่ครับ ง่วงมากเลย
แล้วยืนทำอะไรอยู่ล่ะคะ
สุขสันต์วันแต่งงานนะ
ประโยคนี้คือให้คนอื่นพูดกับเรา ไม่ใช่คุณพูด เออ เออ ชาค่ะเฮ้ย
นั่นคือน้ำแช่ต้นดอกบัวตูม ดื่มสักจิบจะช่วยให้หลับได้ แต่ว่าห้ามดื่มเยอะเกิน ถ้าหากว่าตื่นกลางดึกแล้วคุณจะคอแห้ง แค่จิบก็พอ
อืม
งั้น ไปนอนแล้วนะครับ
ฝันดีค่ะ
时光无法偷走回忆，
ฝันดี
用尽所有力气去寻找你的。
iQIYI。